ปองปองปองปริงปองปองปริงปองปองปริงปองปองปรุงปริงปอง โอ้ เย่ โอ้ โอ้ สามดาว อืม เรียบร้อย เอ๊ะเอ๊ะใครไม่ปิดโทรศัพท์ เฮ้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  you know หกสิบแปดตัวดำหนึ่งหมื่นเพชร เฮ้เฮ้เฮ้ ฮะ อะไร เปล่า ไม่ได้จะมาสุ่มแค่จะมาให้ดูเฉยๆว่าเติม Battle Pass แล้ว เพราะว่าวันเนี้ยเราจะมาสุ่ม One Punch Man World กันยังไงล่ะทุกคน <laughs> โอ้ยในที่สุด ครบ ยี่สิบ ตัวแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาสุ่มกันแล้วทุกคน หาหน้าสุ่มไม่เจอ เจอแล้ว โดยที่ตัวละครหลักๆเนี่ยที่เราจะตามหากันเนี่ยที่ไปดู tier list มากันนะครับผม ตัวละครหลักๆเนี่ยมันจะมีแค่ไซตามะกับโซนิกสองตัวที่ ถ้าเกิดเราได้มาใน ยี่สิบ roll แรกเนี่ยถือว่าโชคดี แต่ก็ ทั้งที่เกมเพิ่งเปิดใหม่แท้ๆแต่ให้แค่ ยี่สิบ roll การันตี หกสิบ roll มัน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 ไม่ยากไปหน่อยเหรอ มันก็ยากใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะได้ ยี่สิบ roll ใน ยี่สิบ roll นี้เราจะได้ เอส เอส อาร์ ถ้าเกิดไม่ได้ ถ้าเกิดไม่ได้ก็คุณดู thumbnail คลิปอะถ้าเกิดไม่ได้ก็เดี๋ยวคลิปก็จะจบแล้วประมาณ สองนาที สี่นาทีคลิปเนี้ย แต่ถ้าเกิดได้ก็เดี๋ยวมีเล่นตัวละครต่อให้ดู <laughs> เลื่อนลงไปดูกันใหญ่เลย คลิปกี่นาทีวะ คลิปกี่นาทีเปิ๊บเฮ้ย ว้าวอลังการ ว้าวตูดโซนิก ทำไมมีแต่สีฟ้าตามตามหลักแล้วมันต้องมีสีเนี่ยสีม่วง อย่างน้อยก็แสดงว่าจะได้ของดี และ เอส อาร์ เกมนี้สีอะไรอ่ะ โอ้โหปุริปุริพีซันเนอร์ เอ้ย เอ้ย แล้วอันนี้คืออะไรคือการ์ดตัวละครเหรอไอ้หน่อไม้แมน หน่อไม้แมน เอ้ย มันจะไม่มีตัวละครเหรอ อันนี้จะบอกนะว่ามันแค่การ์ดอ่ะ อ๋อ นี่ไงตัวละครมาแล้ว เอ้ย ฮีโร่ class A อันดับสามสิบกว่า
俺のような立派なヒーローを目指せ。
หมัดอสรพิษ
蛇行剣のスネックだ。
เฮ้ยหมัดอสรพิษสเน็ก
恥をかきたくなかった。俺のような立
เฮ้ย เอส ไอ เกิดอีกสิบ roll จะได้ เอส อาร์ ไปอ่ะ ขอสีลุงสีทอง สีม่วง สีอะไรก็ได้ที่มันได้ เอส อาร์ เมทัลไนท์ มาแล้ว ไซตามะ มีแล้วอ่ะ
何なんだお前ら。
จริงๆแล้วไซตามะที
埼玉というものだ。
่ ไซตามะที่ควรเปิดหากันมันอยู่ระดับเอส
就活をしている。
เอส อาร์ ก็คือไอไซตามะตัวหน้าตู้นี่แหละ ไม่ไม่ใช่ตัวนี้นะ ก็หมายความว่าใน ยี่สิบ roll แรก เราไม่ได้ตัว เอส เอส อาร์ แต่เราได้หมัดอสรพิษมา อสรพิษเนี่ยหมัดอสรพิษมา เฮ้ย สุ่มต่อได้อีกสิบครั้งเดียวทั้งนั้นน่ะ มาเลย มาเลย เอส เอส อาร์ ไม่มาไม่เล่นนะ ไม่มาเลิกเล่นนะ ไม่มากลับไปเล่น Black Clover เหมือนเดิมนะ เฮ้ยมาสีม่วงอีกแล้วได้ตัวละครอีกแล้วสิเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ กลับไปเล่นแบบ cover ดีกว่านะ เฮ้ย rate มันแย่เกินไปนะ ไอ้เนี่ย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 เอ้ย จะโยกหลอกสักหน่อย <laughs> ไอ้แต่เมื่อกี้มันเห็นแสงสีลุงเลยไหม แสดงว่ามาแล้วล่ะ
กูเห็นม่วงนะ
สีลุง
กูเห็นม่วงนะ
มึงตาบอดสี
<laughs>
น่ะเห็นไหมลุงกูดูยังไงก็ลุงเนี่ย ลุงพ่อไง
เมื่อหลอน <laughs>
โอ้โห
อ่ะกับบัคโคเวอร์
เออกูกู เราก็เดินทางกันมาถึงสิบโลสุดท้ายที่จะเป็นสิบโลการันตีนั่นหมายความว่าโลนี้จะได้ เอส เอส อาร์ อย่างแน่นอน ตัวละครตัวไหนก็ได้พูดเลยนะผมบอกเลยนะว่าตัวละครตัวไหนก็ได้ได้หมดทุกตัว ยกเว้นปูดิปูดิพิซเนอร์เพราะว่ามันก็ไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่อ่ะก็ถ้าเกิดได้ตัวดีก็เล่นต่อแต่ถ้าเกิดได้ตัวไม่ดีก็ ปิดตำนานไว้แค่ part แรก part เดียวพอแล้วก็กลับไปเล่น Black Clover ยาวๆเลยน้อง เห็นไหมได้การ์ดซอมบี้แมนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยรอดได้ตัวละครซอมบี้แมนก็ได้นะ อ่ะไซตามะมาด้วย ฝามาแล้วใครอ่ะ เดี๋ยวนะ
Wait a minute. Who are you?
ไม่ใช่ใช่ไหมนี่นี่นี่แค่คติกาชาใช่ไหมไม่ใช่ตัวใช่ไหม
เดี๋ยวมัน
ไม่ใช่แล้ว
เอส อาร์ ไม่ใช่เหรอ
โอ้ตกใจหมดเลย
อ๋อนี่ เฮ้ยเมทัลไน
ยัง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 
นี่ไงไอ้น้องไง
มาให้ลุ้นสิอ่ะ
เมทัลไน
นี่มันตัวเมตาเลย
อืมเมตาไนยังไงล่ะ
เมตาอนิเมะแอดเวนเจอร์
อ๋อ ไอ้พูดถึงเกมปิดเหรอ
เอาแต่ว่าเมื่อกี้ตอนกูเห็นสัญลักษณ์แม่งอะกูนึกว่าหน้าปุริปุริไหนเย่
โอเคนะครับทุกคนจากการที่ไปทดสอบเล่นมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเมทัลไนท์เนี่ยจะเป็นตัวละครสายยิงไกล ซึ่งยิงค่อนข้างไกลมากเลยทีเดียว damage ค่อนข้างต่อเนื่องค่อนข้างดุดันแต่ก็เล่นยากในระดับเดียวกัน มันเป็นเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเราต้องมีสติอยู่กับมันตลอดเวลาถ้าไม่งั้นเราก็ เราจะ โอ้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  เราจะพลาดได้ง่ายๆเลยทีเดียว เนื่องจากเราต้องโฟกัสหลายอย่างทั้ง บริหาร skill แล้วไหนจะยังพอยิงแล้วกระสุนหมดเดี๋ยวทุกคนดูนะมันจะมีหลอดกระสุนขึ้นมาแล้วก็ต้องกดให้ตรงถ้าเกิดกดไม่ตรงมันก็จะ reload ช้า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวนี้มีท่าไม้ตายหรือเปล่าพยายามกดมาหลายครั้งแล้วเหมือนกับท่าไม้ตายมันไม่ออกสักทีอะ เลยไม่รู้มันมีท่าไม้ตายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมาลองดูท่าไม้ตายกันหนึ่งสองสาม เย้ เนี่ย เหมือนว่าจะไม่มี cutscene ท่าไม้ตายหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนเอาเป็นว่า เท่เหลือเกิน ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยดีกว่า ก็คิดว่า น่าจะ ไม่ได้เล่นต่อแล้วมั้งนะน่าจะกลับไปเล่น Black Clover กลับไปเป็นอัศวินเวทมนต์เพราะว่าการเป็นฮีโร่นั้นไม่เหมาะกับเราเลยทีเดียวเป็นอัศวินเวทมนต์อาจจะเหมาะกว่า ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนแล้วเจอกัน หมัดใส่น้ำทลายอย่ารู้จักว่าไอ้น้อง
ทลายหินนี้อ่ะ
อ๋อ